เขาดูรวยเกินนะคะ
รวยไปหน่อย
รวยเกิน
รวยไปหน่อยก็ไม่เอา ผู้ชายคิดจะแต่งงานมองอนาคตก็ไม่เอา
มันไม่ดียังไง
มันไม่ใช่มันไม่ดีค่ะ แต่ว่ามันคนละไลฟ์สไตล์กับหนู
คือเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
อะไรที่มันเกินพอดีก็อยู่ด้วยลำบาก
ใช่ค่ะ มัน
พูดถึงเรื่องของการเปย์บ้าง ที่บอกเปย์นิดหน่อยแต่ว่าเป็นคาเทีย
อ๋อโอเค
มันเนื่องในโอกาสวันพิเศษอะไรยังไงคะ
ก็จริงๆก็ ให้แฟนเก่านะ ก็เหมือนกับไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีซื้อให้แบบว่าเหมือนเป็น memory นะ
เป็นอะไรกำไล
ใช่ครับแหวนอะไรเงี้ยครับกำไล
กำไลน่ารักน่ารัก
ครับ
อ่ะแต่ก็มีบางคนก็ปิดไฟนะ ลองมาดูซิว่า คนที่ปิดไฟยังไงอาจจะไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์ประมาณนี้หญิงโก้ทำไมดับไฟครับ
เขาดูรวยเกินนะคะ
รวยไปหน่อย
รวยเกิน
รวยไปหน่อยก็ไม่เอา ผู้ชายคิดจะแต่งงานมองอนาคตก็ไม่เอา
มันไม่ดียังไง
มันไม่ใช่มันไม่ดีค่ะ แต่ว่ามันคนละไลฟ์สไตล์กับหนู
คือเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
อะไรที่มันเกินพอดีก็อยู่ด้วยลำบาก
ใช่ค่ะ มันเกินเราเกินไป
โอเค อ่ะทุกอย่างก็จะมีความพอดีของแต่ละคนนะเฟรชชี่ยังไงคุณดับไฟ
ก็เขา ค่อนข้างอินกับรถมาก ซึ่งหนูแบบไม่อินกับรถ อาจจะแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีประโยคที่เขาพูดว่าบางวันก็อยากให้แต่งตัว match กับรถอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมอะเราอยากแต่งเป็นเราไปไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เรามาดูด้านนี้กันบ้างนะน้ำฝน ยังไงคุณไม่ชอบคนนี้เพราะอะไรฮะปิดไฟทำไม
รถมันไถนาไม่ได้นะ
รถมันไถนาไม่ได้
หนูก็ชอบรถ แต่หนูขอเป็นรถเกี่ยวข้าวรถไถรถดำนาอะไร
ถ้าเปิดมาเนี่ยเป็นรถเกี่ยวรถดำรถหวานแทรกเตอร์แบ็คโฮนี่เยี่ยมเลย
แล้วรถเขาอ่ะนั่งได้2 คนญาติพี่น้องหนูนี่ 4-5 คนต้องเรียกรถ10 ล้อ
ไม่ฟังก์ชัน เรียกว่าไม่ฟังก์ชัน
กระบะก็มีครับ
คือไอ้ของที่เขามีไม่ฟังก์ชันกับเราเลย อ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ไอซ์ทำไมคุณดับไฟ
เขาดูรวยสะอาดแต่หนูอ่ะดูสกปรกเกินไปไงนะ และอีกอย่างเขาชอบรถใช่ไหมหนูอ่ะไม่เหมาะกับนั่งรถเขาหนูเหมาะกับ อีที่มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พันจะเกิน
คุณอธิบายปากเปล่าไม่ได้เหรอครับ ทำไมต้องอธิบายประกอบเพลงถ้าเปิดมาเป็นมอไซค์ ล้อทองอะไรอย่างนี้ใช่เลย
ใช่เลยกระบะซิ่งเขาพูดเมื่อกี้หนูโอ๊ตายแล้วลุงนี้เปิดดีกว่า
ติดสติ๊กเกอร์วัยรุ่นสร้างตัวนี่กรี๊ดเลยๆไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวเรียกว่าไม่ใช่แนวเจนทำไมดับไฟ
กรี๊ดสุด
กลัวอึดอัดอ่ะมันไลฟ์สไตล์ต่างกันเกินไปอะค่ะคือเคยเจนเคยคุยกับคนแบบมีประมาณเนี้ยแล้วแบบโอ้ยเรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยอะแบบมันแบบมันกดดันตัวเองคือเราคิดเองเขาไม่ได้ทำอะไรนะแต่เรา
ไม่มั่นใจมันเกิดความไม่มั่นใจโอเค